สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ปีนี้เป็นปีแห่ง AI จริงๆนะครับ หลายๆคนน่าจะได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วก็เริ่มมี คำนี้โผล่มาละ แล้วก็หลังจากที่เรามี รู้จักเรื่องของ Chat GPT นะฮะ แล้วก็มาด้วย Bard ตอนนั้นของ Google แล้วก็เปลี่ยนเป็น Gemini ในตอนนี้มี Claude อย่างเงี้ยฮะคือมันเป็น Generative AI เป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยให้หลายๆ อย่างในชีวิตเรามันเร็วขึ้นดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการหาข้อมูลประกอบการทำงานบางเรื่องนะครับ บางองค์กรก็เริ่มที่จะมีความคิดว่า เอ๊ะ เราจะเอา Generative AI หรือว่า Gen AI ขอเรียกย่อๆแล้วกันนะครับ ว่า Gen AI เนี่ยเข้ามาใช้ประกอบในการทำงานของเราดีไหม ตอนนี้ก็ยังมี องค์กรส่วนใหญ่ที่ยังสงสัยนิดหนึ่งว่าในเรื่องของ security เนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่าหลายครั้งเราต้องยกข้อมูลบางอย่างขึ้นไปเหมือนกันนะฮะ เพื่อจะสอบถามมันให้มันช่วยวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราเคยใช้นะครับ เดี๋ยวนี้สามารถที่จะยกเอาสมมุติว่าผมอยากให้มันย่อหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย ผมสามารถจะเอาไฟล์นะฮะ e-book แล้วก็ยกขึ้นไปใน ChatGPT หรือจะเป็น Claude หรือเป็น Gemini ก็แล้วแต่เนี่ยใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็บอกมันว่าให้ช่วยสรุป หนังสือเล่มนี้ให้หน่อย เราก็สามารถเขียนคำสั่งให้มันสรุปเป็นบทๆก็ได้นะครับ ว่าอยากให้ช่วยสรุปบทที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้มันก็สามารถจะสรุปใจความสำคัญออกมาให้เราได้ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เราประหยัดเวลาในการที่จะอ่านหนังสือทั้งเล่มนะครับ หรือว่าให้มันช่วยสแกนบางอย่างว่า key point ของเรื่องนี้มันคืออะไร มันก็ทำให้ได้ รวมถึงการให้มันช่วยเขียนบางอย่างเพิ่มเติมนะฮะ เช่น ว่าจากสรุปออกมาแล้วช่วยสรุปแล้วก็เขียนเป็นรายงานฉบับหนึ่งเพื่อจะส่งให้เจ้านายอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถทำได้นะ หรือแม้กระทั่งเราสามารถจะโยนไฟล์เสียงเข้าไปอ่ะ แล้วก็บอกกับมันว่าช่วยสรุปถอดเนื้อหาจากไฟล์เสียงบันทึกการประชุมนี้ให้หน่อย มันก็ดึงออกมาเป็นตัวหนังสือเลยนะครับ ก็สามารถจะประหยัดเวลาเราได้ สิ่งเหล่านี้มันยังมีประโยชน์ในการใช้งานอีกเยอะนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังเคยเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีประโยชน์เยอะมาก แล้วถ้าเราองค์กรเราล่ะ เราอยากจะหยิบเอา Gen AI เหล่านี้เข้ามาใช้ประกอบการทำงานโดยที่ให้เป็นเครื่องมือสำหรับพนักงานเนี่ยเราควรจะต้องทำอย่างไง ควรจะเริ่มต้นอย่างไร ผมว่าเรามาดูทีละขั้นดีกว่านะครับ ตัวแรกสุดเลยสิ่งที่เราควรจะกำหนดให้ชัดเจนคือเป้าหมายที่เราจะเอา Generative AI เข้ามาใช้เนี่ย เราจะเอามาใช้ทำอะไรกันแน่ เอามาช่วยงานในส่วนใดก่อนหลังไหม หรือจะเอามาประกอบการทำงานแบบไหน คงต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดนะครับ แล้วก็กำหนดเรื่องของตัวชี้วัดว่า ถ้าเราเอามาใช้แล้วมันจะต้องมีผลลัพธ์บางอย่างดีกว่าก่อนใช้ตรงไหนบ้าง หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะมาเริ่มใช้ตรงไหน ขั้นตอนที่ 2 คือเราคงต้องมีการรวบรวมสร้างทีมงานขึ้นมา โดยเฉพาะทีมงานที่สนใจในเรื่องของ AI เป็นผู้เชี่ยวชาญ AI ในองค์กรของเรา ซึ่งถ้าเรายังไม่มี เราก็อาจจะต้องหาที่ปรึกษาจากภายนอกนะครับ เข้ามาช่วยเรื่องนี้ เพราะถ้าเราจะเอามาใช้งานจริง ๆ เราคงต้องลงลึกกับมันมากๆ ดังนั้นการมีผู้เชี่ยวชาญมาไกด์ในช่วงแรก ผมว่ามันทำให้เราเร็วขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่เรามีกลยุทธ์มีผู้เชี่ยวชาญแล้วตัวที่ 3 คือต้องคัดเลือกเครื่องมือแล้วก็แพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับเรา อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นว่า ปัจจุบันนี้มันมีแพลตฟอร์มที่เป็น Generative AI ในตลาดเยอะนะครับ ตัวหลักๆที่คนส่วนใหญ่พูดถึงกันเยอะๆ ก็จะเป็น ChatGPT นะครับ มี Gemini แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมาแรงเหมือนกันก็คือ Claude นะฮะ 3 ตัวเนี้ยเท่าที่ผมสัมผัสมาคือค่อนข้างจะมี ความนิยมเยอะทีเดียว แล้วมาแต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันออกไป ดังนั้นเราคงต้องดูจากวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดมาแล้วเราดูว่าเราจะใช้เครื่องมือไหนกันแน่ อย่างง่ายๆ ถ้าเราคุยหรือว่าถ้าท่านลอง search หาข้อมูลก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ Generative AI ที่เข้ามาช่วยในการร่าง เขียนรายงาน เขียนบทความต่างๆเนี่ย ตัวที่ดีที่สุดณวันนี้ที่เขาโหวตกันใน แวดวงเนี้ยก็คือเรื่องของตัว Claude นะฮะที่จะดีกว่าอีก 2 ตัวเป็นต้นนะครับ มันตรงนี้มันก็ต้องศึกษาว่าตัวไหนดีแล้วก็เหมาะกับวัตถุประสงค์ในการใช้งานของเรามากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เราเลือกแล้วเราคงต้องเอามาปรับแต่งให้เข้ากับการทำงานของเราในองค์กร โดยที่ให้มีระเบียบขั้นตอนปฏิบัติเขียนอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย แล้วก็จริยธรรมในการทำงาน เพราะว่าด้วย Generative AI เนี่ยเราคงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในข้อมูลของเราด้วยเหมือนกัน แม้ว่าในตัวแพลตฟอร์มมันเองมันจะเขียนชัดเจนว่าเขาจะไม่เอาข้อมูลเราไปใช้อะไร แต่เราก็ไม่รู้จริงๆว่าเราโยนขึ้นไปเนี่ยเขาเอาไปใช้หรือเปล่าถูกไหมฮะ ดังนั้นตรงเนี้ยถ้าเราเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้เนี่ยเราคงต้องมีการกำหนดชัดเจนเลยว่าอะไรที่เอาขึ้นไปได้ อะไรที่ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าบางคนนี่ยกแบบตัวเลขเรื่องของ ตัวเลขทางการเงินของบริษัทอย่างเงี้ยยกขึ้นไปเลยเพื่อให้มันสรุป แล้วก็เขียนเป็นรายงานการประชุมออกมา ซึ่งถ้าเราโยนขึ้นไปนั่นคือตัวเลขจริงของบริษัทเราไงฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือสิ่งเหล่านี้นะครับ บางองค์กรก็อาจจะบอกว่าถ้าจะเอาสิ่งเหล่านี้ที่มัน sensitive เราจะต้องเปลี่ยนมันก่อน เราจะต้องดัดแปลงมันให้มันไม่รู้ว่านี่คือของจริงนะ เพื่ออะไรเพื่อเอาไกด์บางอย่างจาก Generative AI ลงมา แล้วก็เอามาปรับให้เป็นตัวเลขของเราโดยใช้เครื่องของเราทีหลัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องกำหนดนะครับ ไม่งั้นแล้วพนักงานทุกคนก็โยนมันขึ้นไปทั้งหมด มันอาจจะมีผลทำให้เรื่อง security ของบริษัทเรื่องของความลับ รวมถึงจริยธรรมในการทำงานมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ซึ่งผมว่าประเด็นนี้หลายองค์กรให้ความสำคัญตรงนี้มากๆนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างลงตัวละเชี่ยวชาญมาแพลตฟอร์มลงตัว มีการกำหนดวิธีการใช้งานชัดเจน เราก็ต้องมาเริ่มฝึกอบรมเรื่องของพนักงานละ ว่าเขาจะต้องใช้ยังไงแบบไหน ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่หลายองค์กร ประสบ คือผมว่ามันมีองค์กรหลายแบบในยุคนี้ หลายองค์กรพนักงานรุ่นใหม่ๆ ก็อยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะเอา Generative AI เข้ามาใช้ ผมอยากจะใช้งานมันเพราะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น บางองค์กรที่เคยเจอมาจะเป็นพนักงานอีกรุ่นหนึ่งเขาจึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเข้ามาแทรกซึมแล้วก็มาทำให้เรา ถูกลดบทบาทความสำคัญในการทำงานลงไปหรือเปล่า ก็เลยเกิดอาการต่อต้านในการนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ แล้วก็บางคนก็ดื้อเงียบก็มีนะฮะ ซึ่งในนี้มันเกิดขึ้นเราคงต้องประเมินนะครับว่าพนักงานของเราเป็นยังไง แต่อย่างไรก็ดีในการให้ความรู้เราคงต้องทำความเข้าใจให้พนักงานทุกคนทราบก่อนว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ให้พนักงานได้ใช้งานมันได้อย่างจริงจัง แล้วก็ถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ยผมว่าเราควรจะเริ่มจากโครงการนำร่องก่อนจะดีกว่า โดยเริ่มจากหน่วยงานเล็กๆ หรือหน่วยงานที่เราอยากทดลองว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ อย่างเช่น อาจจะให้เลขานุการผู้บริหารเป็นคนใช้งาน หรืออาจจะให้ทางหน่วยงานที่เป็น copywriter นะครับที่สามารถจะเขียนโพสต์บทความอะไรต่างๆ ขึ้นในหน้าเว็บหรือใน Facebook ของตัวเองมันช่วยได้ตรงนี้เราอาจจะนำร่องอย่างนี้ก่อน เพื่อจะดูประสิทธิภาพสัก 1 เดือน 2 เดือน แล้วเราค่อยๆกระจายไปยังหน่วยงานอื่นที่สามารถจะเอาประโยชน์จาก Generative AI ไปใช้ได้ หลังจากนั้นเราคงต้องมีการประเมินนะครับ เหมือนเดิม ติดตามประเมินผล ดูว่าเป็นยังไงพูดคุยกับพนักงานที่ใช้งานว่าดีขึ้นจริงไม่จริงแค่ไหน เราก็สังเกตจากประสิทธิภาพการทำงานของเขาได้ ว่ามันทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นดีขึ้น แล้วก็ด้วยตัวงานมันเองมันออกมามีความถูกต้องผิดพลาดน้อยลงใช่ไหม เราก็สามารถจะวัดความแตกต่างตั้งแต่จุดที่เราเริ่มจนทั้งถึงจุดที่เราอยากจะวัดผลเป็น checkpoint ในแต่ละช่วงเวลาได้ หลังจากนั้นเราค่อยมาประเมินนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนแปลง เอา Generative AI เข้ามาใช้ใน ฝ่ายงานอื่น หรือวิธีการทำงานแบบอื่นหรือไม่ ก็กลายเป็นโครงการที่ค่อยๆ แพร่กระจายกันไปนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะที่ให้เป็นแนวคร่าวๆหลังจากที่เคยได้มีโอกาสไปช่วยในบางองค์กรนะครับ เดี๋ยวนี้ HR เองเราก็ต้องไปช่วยเรื่องของ Change Agent เนาะ บางองค์กรก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ก็มีโอกาสเข้าไปทำเรื่อง Change Management ในเรื่องนี้ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังจะเอา Generative AI เข้ามาใช้ในการทำงานแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ